ดารากู้ภัย แท็คภรัณยู พร้อมทีมงาน ช่วยคนติดในลิฟต์ เสียงครืนดังสนั่น แผ่นดินไหวจากเมียนมาเขย่าถึงกรุงเทพมหานคร ตึกสูงใกล้จตุจักรทรุด ลิฟต์หลายแห่ง หยุดทำงานกระทันหัน ผู้คนแตกตื่นอลหม่าน ในตึก CIMB สำนักงานใหญ่ เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังแว่วมา 5 ชีวิตติดอยู่ในลิฟต์นานกว่า 7 ชั่วโมง ท่ามกลางนาทีชีวิต แท็คภรัณยู พร้อมทีมงานกู้ภัย ไม่รอช้ารีบช่วยเหลือ โดยการโรยตัวจากชั้น 17 ลงไปช่วยผู้ประสบภัย เสียงตะโกนให้กำลังใจดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบงัน 7 ชั่วโมงแห่งความทรมานสิ้นสุดลง ผู้ประสบภัยทั้ง 5 คน ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ท่ามกลางเสียงปรบมือ และคำชื่นชมจากผู้คนที่เฝ้ารอ แท็คภรัณยู ไม่ใช่แค่ดารา แต่เขาคือหนึ่งในฮีโร่ที่ช่วยเหลือผู้คนอยู่เสมอ เสียงชื่นชมจากชาวเน็ตดังกระหึ่มโซเชียลมีเดีย